สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานยกยิงนะครับ เป็นงานยกยิง ไม้ป่านะครับ ประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับไกกล่อง Easy Lock Stainless มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดยางหนึ่งชุดลูกดอกหนึ่งลูกนะครับตามนี้นะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ตามนี้เลยนะครับ เป็นงานยกยิงนะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ นะครับ ไกกล่อง Easy Lock ราง เค วัน นะครับ ลูกดอกหนึ่งยางหนึ่งท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งตามตัวอย่างนะครับปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมคลิปวิดีโอทดสอบ ความแม่นยำครับไปดูครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบองานยกยิงนะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบ safe สปริงภายในครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับสาย พี อี นะครับจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ นี่ครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางนะครับเป้าที่จะทดสอบนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับป๋องโค้กนะครับระยะประมาณสิบเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ ประมาณสิบเก้านะครับนี่ครับ อ่ะมาดูกันครับ มาดูเป้าครับ ไปไกลมากเลยนะครับ เนี่ยครับผมเอาดินใส่ในนี่ไว้นะครับในกระป๋องไว้นะครับ คมมากนะครับกระป๋องไม่ล้มเลยนะครับเข้ากลางเป๊ะๆเลยนะครับทะลุกลางนะครับเนี่ยครับ เข้าตรงนี้ทะลุตรงนี้นะครับ มีความแม่นยำมากนะครับราง เค วัน นะครับ เนี่ยครับ เป็นงานยกยิงนะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับแล้วก็ราง เค วัน นะครับเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับสาย พี อี เข้าไปอยู่ในรูนี้ครับเวลายิงนะครับเชือกมันคลายตัวไปข้างหน้ามันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับ